สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝันกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับความฝันที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือฝันเห็นพญานาคนะครับ มาดูกันว่าฝันเห็นพญานาคนั้นจะสื่อความหมายถึงเรื่องอะไร และมีเลขเด็ดเลขนำโชคอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง รับฟังกันได้เลยนะครับคำทำนายเมื่อฝันเห็นพญานาคคำทำนายท่านบอกไว้ว่า การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการโยกย้ายไปทำงานในที่ใหม่ ๆ ในเรื่องของการเงินจะได้ลาภจากคนที่อยู่ไกล หรือว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จสมดั่งใจหวัง เช่นเดียวกันนะครับ ฝันเห็นพญานาคเก้าเศียรนะครับ จะทำให้คนในครอบครัวมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆจะต้องระมัดระวังความเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามไว้ด้วย คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีโชคหรือว่าโชคดีจากคนรัก จะมาในรูปแบบของขวัญของฝากเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับสำหรับฝันเห็นพญานาคที่เป็นสีเขียว มีโอกาสเดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดน หรือว่ามีเกณฑ์ได้พบกับเพื่อนเก่าคนที่รู้จักเก่าๆที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน ก็มีโอกาสกลับมาเจอกัน แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังก็คือในเรื่องของเงินเงินทองทองจะต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะมีโอกาสเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองได้ฝันเห็นพญานาคสีแดงนะครับคำทำนายก็บอกไว้ว่า จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่ามีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่นะครับ นอกจากนั้นก็มีโอกาสได้รับโชคจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกด้วย กรณีที่ใครฝันเห็นพญานาคสีขาวนะครับคำทำนายบอกไว้ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังจะเกิดการบาดเจ็บนะครับ หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยได้ อาจมีเหตุให้รู้สึกอับอายเกิดขึ้นได้นะครับ จะต้องระมัดระวังทั้งเรื่องอุบัติเหตุและเรื่องการดำเนินชีวิตด้วย ฝันเห็นพญานาคสีดำอย่าไว้ใจ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ระวังจะถูกหลอก ถ้ามีโชคลาภก็เป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆฝันเห็นรูปปั้นพญานาค ควรระมัดระวังข้าวของในบ้าน จะเกิดการสูญหายได้ และอาจมีเรื่องให้สูญเสียเงินทองได้อีกด้วยนะครับฝันเห็นพญานาคอยู่ในถ้ำช่วงนี้ก็เหมือนกับเตือนเราว่าต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง อยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายทั้งกับตนเองและคนในครอบครัวด้วย ถ้าเกิดใครฝันว่าพญานาคมารัดตามร่างกายรัดตัวสำหรับคนที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคต่างๆ จะมีโอกาสหายจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าคนที่กำลังมีเคราะห์เคราะห์นั้นก็จะหายไปเป็นช่วงของหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนั่นเองนะครับสำหรับเลขเด็ดเลขให้โชค เมื่อฝันเห็นพญานาคราชก็คือ 19 59 56 569 655 และ 685 นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ